นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามรองประธานคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาอุปสรรคในการจัดบริการสาธารณะกิจกรรมสาธารณะและหาแนวทางในการแก้ไขเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะลงพื้นที่ศึกษาดูงานและรับฟังปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะ เกี่ยวกับการบริหารจัดการแหล่งน้ำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเขื่อนเจ้าพระยาตำบลบางหลวงอำเภอสัพยาและประตูระบายน้ำมโนรมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามโนรมตำบลวัดโคกอำเภอมโนรมโดยได้มีการประชุมร่วมกับผู้แทนกรมชลประทานผู้แทนกรมปกขอไปค่ะผู้แทนกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลบางหลวงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.วัดโคกร่วมด้วยกับอบต.อู่ตะเภาทางนี้จากที่ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้เสนอข้อคิดเห็นส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเรื่องของการถ่ายโอนอำนาจในการดำเนินการบริหารจัดการน้ำของท้องถิ่นข้อกฎหมายเรื่องของงบประมาณที่ยังไม่เพียงพอท้องถิ่นขาดความรู้ความเข้าใจข้อมูลทางด้านของวิชาการรวมไปถึงการเสียโอกาสของเกษตรกรที่อยู่นอกเขตพื้นที่ชลประทานซึ่งไม่สามารถที่จะเข้าถึงโอกาสในโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำขนาดย่อมกระจายในพื้นที่ เนื่องจากว่ายังติดขัดคำว่าสองล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเวลาเสนอโครงการพัฒนาแหล่งน้ำหน่วยที่จะพัฒนาสนับสนุนงบประมาณก็จะตีตกลงไปเนื่องจากว่ามองนะคะว่าเป็นการเข้าข่ายภาระการถ่ายโอนทางนี้หากจะมีการพัฒนาแหล่งน้ำกระจายอย่างทั่วถึงทุกพื้นที่ก็จะเป็นแหล่งน้ำสำรองให้เวลาฝนเว้นช่วงสามารถที่จะเก็บน้ำไว้ได้ใช้ จากนั้นในช่วงบ่ายค่ะคณะกรรมาธิการก็จะเป็นการลงพื้นที่เพื่อที่จะไปดูที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี เพื่อที่จะศึกษาดูงานการบริหารจัดการแหล่งน้ำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลพร้อมทั้งข้อเสนอแนะทั้งหมด ก่อนที่จะนำเสนอเข้าสู่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเสนอในการออกกฎหมายต่อไปค่ะ